เอา ป้าไก่ไปแล้วเห็นไหม จะไปส่งพี่ อ้าว ไป เข้ารถออกแล้วไปเลย เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้คุณแม่จะกลับบ้านต่างจังหวัดเด้พี่น้อง เบิ่งน้องมะมุกสิมาซอยจัดกระเป๋าอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เออ อีหล่าแม่ แม่จะกลับบ้านแล้วลูก แม่จะกลับบ้านแล้วนะคะ พี่น้อง ซอยจัดกระเป๋าอีกแล้วพี่น้อง ที่แม่นหู ที่แม่นครูน ซอยคุณแม่จัดกระเป๋าอีกแล้ว เมื่อกี้เขาเข้ามานั่งจองกองอยู่ในนั้นไกล แล้วก็ที่เคลียร์ที่ขวดจัดกระเป๋า อีแน่ ป้อนปลาเร็วๆ